สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คนรักกาฝากมี แนวมาเสนอ คือกาฝากบัก กาฝากมะรุมงามๆครับ เบิ่งเอาเด้อ มื้อนี้ไปหมานคักหมานแน่ได้กาฝากมะรุม นี่ก็หายากคือกัน ซั่วที่ได้ มื้อนี้เป็น ดวงดีอยู่ได้อีก ไปพ้องามๆเลยเบิ่งเอาเด้อ ฝากมะรุมยอดใบเพิ่นละนี่ โชคดีมื้อนี้ก็ได้โชคดีคักดีแน่ หาไปหามาพ้ออีหลี ดวง ดวงดีมื้อนี้ เด้อผากที่หุ้มงามๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ